หากคุณต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต และพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวไปข้างหน้าได้เร็วกว่าคนอื่น คุณต้องมีกฎที่ชัดเจนในการดำเนินชีวิต นี่คือกฎทองคำที่จะช่วยให้คุณเติบโตพัฒนาและแซงหน้าคนอื่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจนเป็นเหมือนแผนที่นำทางจงตั้งเป้าหมาย ที่เป็นรูปธรรม และแบ่งเป็นเป้าหมายระยะสั้นกลางและยาว วิธีปฏิบัติ ใช้หลัก SMART Goals Specific Measurable Achievable Relevant Time Bound เขียนเป้าหมายลงสมุดและทบทวนทุกวัน จินตนาการว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว สอง มีภาพในหัวว่าอยากเป็นใคร Create a vision of yourself จินตนาการว่าคุณอยากเป็นคนแบบไหน ในอนาคตแล้วพยายามเป็นคนแบบนั้นทุกวัน วิธีปฏิบัติ สร้าง vision board ติดภาพชีวิตที่คุณต้องการ ฝึกจินตนาการว่าเป้าหมายของคุณเป็นจริงแล้ว เลียนแบบนิสัยของคนที่คุณอยากเป็น สาม มีเหตุผลที่แข็งแกร่ง Find your Why คนที่มีแรงผลักดันที่แรงกล้า จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆค้นหาเหตุผลว่าทำไมคุณต้องการประสบความสำเร็จ วิธีปฏิบัติ เขียนเหตุผลของคุณออกมาเช่น ฉันต้องการอิสรภาพทางการเงินเพื่อดูแลครอบครัว ทบทวนเหตุผลของคุณทุกวัน ใช้แรงผลักดันนี้เป็นพลังให้คุณก้าวต่อไป หมวดที่สอง พฤติกรรมและวินัย สี่ สร้างนิสัยของคนสำเร็จ Develop Successful Habits ความสำเร็จเกิดจากนิสัยที่ดีในแต่ละวันนิสัยที่ดีผลลัพธ์ที่ดี วิธีปฏิบัติ ตื่นเช้าและเริ่มวันใหม่ด้วยกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ อ่านหนังสือวันละ สามสิบ นาที ฝึกวางแผนวันล่วงหน้า ห้า จัดลำดับความสำคัญ Prioritize Smartly การทำงานอย่างฉลาดสำคัญกว่าการทำงานหนัก ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์มาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความพยายาม วิธีปฏิบัติ ทำงานที่สำคัญที่สุดก่อน เอ็ม เอ ที Most Important Task หลีกเลี่ยงงานที่ไม่จำเป็น ใช้ Eisenhower Matrix เพื่อแยกแยะสิ่งที่สำคัญ หก ลงมือทำทันที Take immediate action ความรู้ที่ไม่มีการนำไปใช้ไร้ค่า ลงมือทำเดี๋ยวนี้อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง วิธีปฏิบัติ ถ้าคิดจะทำอะไรให้เริ่มทำภายใน ห้า วินาที ใช้กฎ สอง Minute Rule ถ้างานใช้เวลาน้อยกว่า สอง นาทีให้ทำเลย ทำให้เป็นนิสัยที่จะลงมือทำก่อนที่จะรู้สึกขี้เกียจ หมวดที่ สาม การเรียนรู้และพัฒนา เจ็ด อ่านหนังสือวันละ สามสิบ นาที Read every day มหาเศรษฐีระดับโลกเช่นวอร์เรน บัฟฟิตต์ บิล เกตส์ อีลอน มัสก์อ่านหนังสือทุกวัน วิธีปฏิบัติ อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับพัฒนาตัวเอง การเงิน และจิตวิทยา ฟังออดิโอบุ๊กขณะเดินทาง สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้และนำไปใช้ แปด หาคนที่เก่งกว่าเป็นที่ปรึกษา Find Mentors and Coaches คุณคือค่าเฉลี่ยของ ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด จิม รอน วิธีปฏิบัติ อยู่ใกล้คนที่เก่งกว่าและเรียนรู้จากพวกเขา ขอคำแนะนำจากที่ปรึกษาหรือโค้ช ติดตามบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ หมวดที่ สี่ การเงินและความมั่งคั่ง เก้า บริหารการเงินให้เป็น Master Money Management ความสำเร็จที่แท้จริงต้องมีความมั่นคงทางการเงิน เรียนรู้วิธีบริหารเงิน วิธีปฏิบัติ ใช้กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายจำเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่อยากได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การลงทุน ลงทุนในสินทรัพย์ที่ทำให้เงินงอกเงย หลีกเลี่ยงหนี้สินที่ไม่จำเป็น สิบ คือสร้างแหล่งรายได้หลายทาง Multiple Income Streams เศรษฐีส่วนใหญ่มีรายได้จากหลายทางเช่นการลงทุน ธุรกิจ และอสังหาริมทรัพย์ วิธีปฏิบัติ ศึกษาการลงทุนเช่นหุ้น คริปโต อสังหาริมทรัพย์ สร้างธุรกิจออนไลน์หรือ Passive Income หาความรู้เกี่ยวกับการเงินตลอดเวลา สิบเอ็ด ฝึกฝนวินัยทางจิตใจ Develop Mental Toughness คนที่ประสบความสำเร็จต้องอดทนไม่ยอมแพ้และควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ วิธีปฏิบัติ ฝึกสมาธิและสติ ควบคุมอารมณ์และมีสติในทุกสถานการณ์ ฝึกพูดกับตัวเองในเชิงบวก Positive Self Talk สิบสอง ล้มแล้วลุกใหม่เสมอ Resilience and Perseverance ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบทเรียน จงเรียนรู้จากมันและเดินหน้าต่อไป วิธีปฏิบัติ เปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความล้มเหลวให้เป็นโอกาสเรียนรู้ อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ สิบสาม ควบคุมความกลัว ความกลัวคือกำแพงที่ขวางกั้นความสำเร็จคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้ไร้ความกลัวแต่พวกเขากล้าที่จะก้าวข้ามมัน วิธีปฏิบัติ เผชิญหน้ากับความกลัวทีละเล็กทีละน้อย เปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลังขับเคลื่อน พูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้ สิบสี่ คิดบวกและมองหาทางออกเสมอ ความคิดเชิงบวกทำให้คุณแข็งแกร่งและดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต วิธีปฏิบัติ ฝึกขอบคุณทุกวัน แทนที่จะบ่นให้หาทางแก้ปัญหา ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดบวก สิบห้า ฝึกสมาธิและความสงบในจิตใจ จิตใจที่สงบคืออาวุธลับของคนสำเร็จพวกเขาใช้สมาธิในการตัดสินใจที่ดีขึ้น วิธีปฏิบัติ ฝึกนั่งสมาธิวันละ สิบถึงสิบห้า นาที ฝึกการหายใจลึกๆเพื่อควบคุมอารมณ์ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติบ้าง สิบหก พัฒนาทักษะการสื่อสาร การสื่อสารที่ดีโอกาสที่ดีไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานเจ้าของธุรกิจหรือผู้นำ วิธีปฏิบัติ ฝึกพูดให้กระชับชัดเจนและมั่นใจ ฝึกฟังอย่างตั้งใจ ฝึกการพูดในที่สาธารณะ สิบเจ็ด สร้างเครือข่ายของคนที่มีคุณภาพ คนที่คุณรู้จักสามารถเปิดโอกาสให้คุณได้มากมาย วิธีปฏิบัติ เข้าร่วมงานสัมมนาและกิจกรรมพบปะ เป็นผู้ให้ก่อนที่จะเป็นผู้รับ ติดต่อกับคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณ สิบแปด มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีนำมาซึ่งความสำเร็จคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมักได้รับโอกาสมากกว่าคนที่เก่งอย่างเดียว วิธีปฏิบัติ เป็นผู้ฟังที่ดี เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา สิบเก้า ดูแลร่างกายให้แข็งแรง ร่างกายที่แข็งแรงพลังงานในการทำงาน วิธีปฏิบัติ ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที นอนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน กินอาหารที่มีประโยชน์ ยี่สิบ มีวินัยในการพักผ่อน การทำงานหนักเป็นสิ่งสำคัญแต่การพักผ่อนก็สำคัญไม่แพ้กัน วิธีปฏิบัติ ตั้งเวลาหยุดพักระหว่างวัน ใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อน ฝึกผ่อนคลายด้วยกิจกรรมที่ชอบ ยี่สิบเอ็ด ฝึกการบริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพ ทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันแต่คนที่บริหารเวลาเป็นจะสำเร็จเร็วกว่า วิธีปฏิบัติ ใช้ Pomodoro Technique ทำงาน ยี่สิบห้า นาทีพัก ห้า นาที ใช้ Time Blocking จัดสรรเวลาทำงานเป็นช่วงๆ เลิกทำงานที่ไม่จำเป็น ยี่สิบสอง ทำงานให้เต็มที่และมีคุณภาพ คนสำเร็จไม่ได้ทำงานแบบขอไปทีพวกเขาทำให้ดีที่สุดเสมอ วิธีปฏิบัติ ใส่ใจรายละเอียดในงานของคุณ คิดเสมอว่าจะทำให้ดีกว่านี้ได้อย่างไร พัฒนาทักษะของตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ยี่สิบสาม คิดนอกกรอบและพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้คุณแตกต่างและก้าวหน้าเร็วขึ้น วิธีปฏิบัติ ลองมองปัญหาจากมุมมองใหม่ ฝึกตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว เปิดรับแนวคิดใหม่ๆ ยี่สิบสี่ เป็นนักแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยม ปัญหาโอกาสคนที่แก้ปัญหาได้เก่งคือคนที่ได้รับโอกาสมากที่สุด วิธีปฏิบัติ ฝึกมองปัญหาให้เป็นโอกาส วิเคราะห์ปัญหาอย่างเป็นระบบ ใช้หลัก First Principles Thinking เหมือนอีลอน มัสก์ ยี่สิบห้า ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง โลกเปลี่ยนแปลงเร็วถ้าคุณหยุดเรียนรู้คุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง วิธีปฏิบัติ อ่านหนังสือและเรียนรู้ตลอดชีวิต ลงทุนในคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง ยี่สิบหก ให้คุณค่ากับผู้อื่น ความสำเร็จที่แท้จริงคือการช่วยให้คนอื่นสำเร็จไปด้วย วิธีปฏิบัติ แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ สร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง ทำสิ่งดีๆโดยไม่หวังผลตอบแทน ยี่สิบเจ็ด สร้างสิ่งที่ยั่งยืนและเป็นมรดก อย่าคิดแค่ประสบความสำเร็จแต่จงสร้างสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลา วิธีปฏิบัติ ทำในสิ่งที่ส่งผลดีต่อคนรุ่นหลัง สร้างธุรกิจหรือผลงานที่มีคุณค่า ทิ้งมรดกความคิดและแนวคิดที่ดีให้โลก ความร่ำรวยไม่ได้เกิดจากโชคช่วยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลลัพธ์ของการวางแผนการลงมือทำ และการมีแนวคิดทางการเงินที่ถูกต้องคนที่ร่ำรวยส่วนใหญ่มีแนวคิดและพฤติกรรมที่แตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาไม่ได้รอให้โชคชะตานำพาความมั่งคั่งมาให้แต่พวกเขาสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง หนึ่ง เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงินและความมั่งคั่ง ก่อนที่คุณจะร่ำรวยคุณต้องเปลี่ยนมุมมองของตัวเองเกี่ยวกับเงินก่อนหลายคนเติบโตมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่า เงินเป็นสิ่งไม่ดี หรือคนรวยเอาเปรียบคนอื่น ซึ่งเป็นความคิดที่ขัดขวางความสำเร็จทางการเงินคนที่รวยจริงๆไม่ได้มองเงินเป็นสิ่งชั่วร้ายแต่พวกเขามองว่าเงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้พวกเขาสร้างโอกาสและอิสรภาพในชีวิต แนวคิดที่คนรวยมักมี ได้แก่ เงินคือเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายแต่เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณมีอิสระและโอกาสมากขึ้น การเรียนรู้ตลอดชีวิตคนรวยมักจะหาความรู้เกี่ยวกับการเงินการลงทุนและธุรกิจอยู่เสมอ กล้ารับความเสี่ยงแต่เป็นความเสี่ยงที่คำนวณมาแล้ว ไม่ใช่การเสี่ยงแบบไร้ทิศทาง สอง สร้างแหล่งรายได้หลายทาง ถ้าคุณต้องการรวยการมีรายได้ทางเดียวจากงานประจำอาจไม่เพียงพอคนรวยมักมีรายได้จากหลายช่องทาง เช่น รายได้จากงานประจำใช้เป็นแหล่งเงินทุนเริ่มต้น รายได้จากธุรกิจอาจเริ่มจากธุรกิจเล็กๆหรือการขายของออนไลน์ รายได้จากการลงทุน เช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์กองทุนรวม รายได้แบบ Passive Income เช่นค่าเช่าบ้านดอกเบี้ยเงินฝากการสร้างคอร์สออนไลน์ ยิ่งคุณมีรายได้จากหลายทางมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งมีโอกาสสร้างความมั่งคั่งเร็วขึ้น สาม ใช้เงินให้เป็น รู้จักออมและลงทุน การมีเงินเยอะไม่สำคัญเท่ากับการบริหารเงินให้ดีคนจำนวนมากหาเงินได้เยอะแต่ก็ใช้เงินหมด เพราะไม่มีวินัยทางการเงิน กฎการออมและลงทุนของคนรวย เก็บออมก่อนใช้ หักเงินออมทันทีที่ได้รับเงินเดือนเช่นออมอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ นำเงินไปลงทุน เงินที่ออมไว้ควรถูกนำไปลงทุน เพื่อให้มันงอกเงยเช่นลงทุนในหุ้นกองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น คนรวยไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยไม่คิดแต่พวกเขารู้ว่าอะไรเป็นสิ่งจำเป็นและอะไรเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือย ใช้กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายจำเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ตามไลฟ์สไตล์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออมและลงทุน สี่ พัฒนาตัวเองและทักษะที่สร้างรายได้ หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มรายได้คือการพัฒนาทักษะที่ตลาดต้องการคนรวยมักลงทุนกับตัวเอง โดยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ ทักษะที่ช่วยให้คุณรวยเร็วขึ้น ทักษะการขาย ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจ หรือทำงานประจำการขายเป็นทักษะที่มีค่ามาก ทักษะด้านการเงิน การเข้าใจวิธีบริหารเงินการลงทุน และภาษีจะช่วยให้คุณรักษาความมั่งคั่งได้ ทักษะด้านเทคโนโลยี การเข้าใจ เอ ไอ การตลาดดิจิทัล หรือการเขียนโปรแกรมสามารถช่วยให้คุณสร้างรายได้มากขึ้น ทักษะการสร้างเครือข่าย Networking เศร้าการรู้จักคนที่เหมาะสมสามารถช่วยเปิดโอกาสทางธุรกิจและการลงทุน ห้า ใช้กฎของดอกเบี้ยทบต้น ให้เงินทำงานแทนคุณ คนรวยไม่ได้ทำงานหนักตลอดชีวิตแต่พวกเขาใช้เงินทำงานแทนดอกเบี้ยทบต้น Compound Interest คือแนวคิดที่ช่วยให้เงินงอกเงยแบบทวีคูณ ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณลงทุน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนในกองทุน ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่านไป ยี่สิบ ปีคุณจะมีเงินกว่า เจ็ด ล้านบาท ถ้าคุณลงทุนแบบเดียวกันแต่เริ่มต้น ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า แทนที่จะเป็น สามสิบห้า คุณจะมีเงินกว่า ยี่สิบ ล้านบาทตอนเกษียณ หก ใช้พลังของเครือข่าย Networking การสร้างความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องของคุณคนเดียว คนที่ประสบความสำเร็จมักมีเครือข่าย ที่ช่วยสนับสนุนและสร้างโอกาสทางธุรกิจ เข้าร่วมกลุ่มนักลงทุนหรือผู้ประกอบการ สร้างความสัมพันธ์กับคนที่มีความคิดเชิงบวกและประสบความสำเร็จ เรียนรู้จากผู้ที่ทำสำเร็จแล้ว เจ็ด กล้ารับความเสี่ยงแต่ต้องบริหารความเสี่ยงให้ดี คนรวยไม่ได้กลัวความเสี่ยงแต่พวกเขาบริหารความเสี่ยงให้ดี เช่น ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโต กระจายการลงทุนไม่ใส่เงินทั้งหมดในที่เดียว ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุน แปด คิดแบบเจ้าของไม่ใช่ลูกจ้าง ถ้าคุณต้องการรวยเร็วคุณต้องเริ่มคิดแบบเจ้าของธุรกิจแทนที่จะมองว่าตัวเองเป็นเพียงลูกจ้างคุณต้องหาทางสร้างธุรกิจ หรือสินทรัพย์ที่สร้างรายได้แม้ในขณะที่คุณไม่ได้ทำงาน ตัวอย่าง ถ้าคุณทำงานเป็นฟรีแลนซ์ลองพัฒนาไปสู่การเป็นเจ้าของเอเจนซี่ ถ้าคุณทำงานบริษัทลองสร้างธุรกิจเสริมเช่นขายของออนไลน์ หรือทำอสังหาริมทรัพย์ เก้า อดทนและมีวินัย การสร้างความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนคนรวย ต้องใช้เวลาและวินัยในการสร้างตัวเองขึ้นมาพวกเขาอดทนต่อความล้มเหลว และเรียนรู้จากข้อผิดพลาด มองภาพระยะยาวไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ระยะสั้น มีวินัยในการออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ไม่หวั่นไหวไปกับความล้มเหลวหรืออุปสรรค สิบ สร้างระบบที่ช่วยให้เงินไหลเข้ามาอัตโนมัติ คนรวยมักสร้างระบบที่ทำให้พวกเขามีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ โดยไม่ต้องทำงานตลอด เช่น ธุรกิจที่สามารถดำเนินการได้เองโดยมีทีมงาน การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างค่าเช่า ระบบการตลาดออนไลน์ที่ทำให้เกิดรายได้แม้ในขณะที่คุณหลับ สรุป การเป็นคนรวยและประสบความสำเร็จต้องอาศัยแนวคิดที่ถูกต้องการสร้างรายได้หลายทางการบริหารเงิน ให้เป็นการลงทุนที่ฉลาดและการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องถ้าคุณเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ และมีวินัยในการดำเนินชีวิตตามแนวคิดเหล่านี้ความร่ำรวยจะไม่ใช่แค่ความฝันแต่เป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง